สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ก็คือบ้านที่เราสร้างมากว่าปีครึ่งเรื่องหินอ่อนนะเธอจ๊ะฉันไปเลือกเองหนึ่งรอบฉันก็เลือกเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอะไรนะเราไม่จ่ายตังค์เอ้ยไม่ใช่ชั้นสองมีอีกห้องนึงห้องนี้ทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าเป็นห้องเล่นเกมจ้ะใครจะสร้างบ้านนะห้องนอนเธอนะต้องเป็นทางอย่างนี้นะฟึบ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 ถ้าเธอไม่มีบ้านเธอไม่รวยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้แค่ อยากรู้ว่าทำไม อันนี้อันนี้มี stopper บอกช่วยได้ บรรยากาศก็กลับมาสู่ที่ที่คุ้นเคยซึ่งมันควรจะเป็นที่ที่คุ้นเคยได้นานกว่านี้แล้ว
เม้นบอกว่าไหนบอกว่าจะย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่เดือนมีนาค่ะนี่กลางปีแล้วยังไม่ได้
อ่ะเรามันเป็นคนชิวๆอยู่แล้วป่ะ <laughs> เธอบอกว่าฉันจะเข้ามีนาใช่ไหมตอนนี้หนึ่งมิถุนาแล้วจ้ะวันที่ถ่ายทำหนึ่งมิถุนาจ้ะวันนี้จะเป็นวันที่เรามาดูบ้านของเราที่ทางคุณผู้รับเหมาเขาจะส่งมอบให้เราเป็นวันแรกให้เราเข้ามาชมเป็นเป็นเป็นวันแรกคุยกับทางคุณผู้รับเหมาไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับทีเนี้ยจะพาทุกคนมาเดินชมหนึ่งรอบนะครับของการตรวจสภาพบ้านครั้งแรกแล้วกันหลังจากที่ก่อสร้าง built-in ไปแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะคุยกันแบบ fact เลยนะว่าแบบว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเนี่ยเป็นคนทำบ้านแล้วแบบไม่ตามเลยไม่เหมือนงานคลินิกคือถ้างานคลินิกนี่คือช้าไม่แต่วินาทีเดียวเนี่ยไม่ได้แต่พอเป็นบ้านตัวเองนี่คือเออทำอะไรทำเถอะเออเออเออค่อยๆล่ำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออค่อยๆฟ้อน <laughs> เป็นคนนอนที่ไหนก็ได้ไม่ติดแล้วส่วนใหญ่ก็นอนอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วก็นอนอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นบ้านไม่ค่อยสำคัญเออมันก็เลยแบบละเลยโดนละเลยมาจนถึงทุกวันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเข้าพาเข้ามาดูก่อนตื่นเต้นปะเนี่ยคุณผู้ชมตื่นเต้นปะเนี่ยตอนฉันเดินเข้ามาฉันตื่นเต้นกว่าเธออีกฉันจะบอกให้ ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมตื่นเต้นกูเนี่ยใจตุ้มๆต่อมๆว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ก็คือบ้านที่เราสร้างมากว่าปีครึ่งปะ
หกห้าคุณหมอ
ถึงถึง
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่หกเจ็ดอ่ะจะไปหกแปดแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้คุยเรื่องมา
จริงปะเนี่ยปีครึ่งเหรอ
ใช่
สร้างบ้านมาปีครึ่งไม่รู้ตัวเลยอ่ะคุณฤทธิ์เพิ่งรู้ว่าตัวเองซื้อบ้านหลังนี้นานขนาดนี้แล้วเริ่มสร้างอ่ะไม่ถึงปีครึ่งหรอกแต่ตั้งแต่เราเราซื้ออ่ะปีครึ่งแล้วสภาพที่ทุกคนจะได้เห็นคือ เธอเดินตามมาจากกล้องจ้ะอ่าวนจ้ะเดินวนสามร้อยหกสิบองศานี่เออ เป็นยังไงเป็นยังไง อึ้งเลยละสิเออ เธออึ้งเลยละสิอ่ะ <laughs> จะบอกเลยว่าคลิปเนี้ย เราเราไม่ได้เบลมใครหรือว่าว่าใครแล้วแล้วเธอเห็นจั่วหัวคลิปแล้วแบบเห็นว่าอุ้ยมาบอกว่าช้านู่นนี่นั่นแบบโทษผู้รับเหมาแน่เลยโทษคนออกแบบแน่เลยไม่ใช่นะอันนี้เราเราก็ยอมรับในส่วนของเราว่าเราอ่ะก็ไม่ได้ใส่ใจตามงานเองด้วยเขาให้ฉันมาเลือกผ้าฉันก็ไม่มาเลือกเขาให้ฉันมาเลือกวอลเปเปอร์ฉันก็ไม่ไปเลือกฉันเขาให้ฉันทำอะไรฉันก็ไม่ทำเออแล้วมันก็เลยแบบเอิงเอยจนช้ามาขนาดนี้เพราะว่าตัวเองอะมัวแต่ทำงานแล้วก็อยู่ต่างประเทศใดๆอ่ะให้ดูเธออันนี้คือโถงจ้ะ นี่คือโถงโถงข้างล่างจ้ะพร้อมกับ glass house ของตัวเองอ่าเหมือนที่เนรมิตไว้ปะอ๋อมันต้องแปะแปะเทียบให้หน่อยนี่ก็อยากดูเหมือนกันว่ามันเหมือนไหมอ่าอ่าเนี่ยแบบอุ้ยอุ้ย ตกใจใครก็แล้วแต่ไม่ให้เข้านะ <laughs> ต้องถูกไม่อนุญาตให้เข้านะใครก็แล้วแต่ออกไปเออ นี่ก็คือโถงอ่ะให้เทียบกับภาพที่ดีไซเนอร์ออกแบบไว้ ตึงอ่า โอเคซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีทีวีมาติดคุณฝากโน้ตหน่อยนะคุณฝาก ทีวีเจ็ดสิบห้านิ้ว โน้ตขนาดเลยหนึ่งเครื่องทีวีเจ็ดสิบห้านิ้วตรงนี้วางตรงนี้เอออันนี้จะเป็นตัวโต๊ะเตี้ยที่มีตู้เย็นเพราะเราเดินไฟไปแล้วอ่าโต๊ะเตี้ยที่มีตู้เย็นกูเลือกมาเป็นปีแล้วจะแม่งตกรุ่นละมั้งกูเลือกมาเป็นปีแล้วจะแม่งตกรุ่นละมั้ง <laughs> ตกรุ่นละมั้งจนตอนนี้แม่งมีตู้อะไรนะอะไรตู้ร้อนด้วยมั้งเนี่ยทุกวันเนี้ย <laughs> โซฟาใหญ่ๆกลางนี่อ่ะตามแบบเลยโซฟาใหญ่ๆตรงนี้มีคนเสนอว่าให้ตั้งโต๊ะเล่นไพ่ มีคนเสนอเพราะว่าตรงนี้คือน่าจะเป็นแบบกิจกรรมสันทนาการได้ให้ตั้งโต๊ะเล่นไพ่อีกทีหนึ่งเออซึ่งเรารับรับไว้พิจารณาแล้วผ้าสักหลาดอะไรเงี้ยต้องมาแล้วแบบแจกไพ่ลื่นๆนะเออทุกคนเล่นแบบนับเลขแก้อัลไซเมอร์อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นมุมอาหารเหมือนอยู่นะเอาดีๆตรงนี้เหมือนนะเหมือนในแบบเลยนะภาพแผ่นมาจากนี้จากนั้นเปรียบเทียบภาพปึ้งเออตรงนี้เป็น island ที่เอาไว้แบบทำอาหารอ่าครัวฝรั่งอ่าแต่หน้าอีสานเวอร์แต่หน้าอีสานเวอร์ <laughs> เวลาซื้อของซื้อของมาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านก็ตรงนี้แล้วก็ cooking ตรงนี้เบาๆจัดจานอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ล้างมือเบาๆตรงนี้ได้แล้วเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้เดี๋ยวจะมีไมโครวงไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยมาลงอุปกรณ์ทานอาหารอะไรก็อยู่ในนี้จานปุ๊บเราเป็นคนขี้เกียจไม่ชอบเตรียมอาหารนานไม่ชอบการทำครัวเสร็จตรงนี้ปุ๊บวางตรงนี้ตึ้งแล้วก็เป็นโต๊ะทานอาหารกันหกที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนั่งได้เพราะว่าจริงๆที่บ้านมีกันห้าคนก็เตรียมไว้หกที่นั่งแล้วก็คิดว่าเป็นคนไม่เชิญคนมาบ้านเยอะแน่นอนจ้ะฉันไม่ชอบคนเยอะแค่นี้เลยชีวิต
แต่ถ้าจะเพื่อนมามากกว่านี้ไม่ได้
ฮะไม่มาไม่ต้อง
ไม่เชิญเพื่อนแต่
<laughs> แต่
เรามีโต๊ะเล่นไพ่
เออมันย้อนแย้งกันอยู่นะ
เออแต่ เอาเหรอก็รับเฉพาะเพื่อนที่เล่นไพ่ได้เออแล้วเสร็จปุ๊บเรามันยังไงคนชีวิตอยู่คนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมเราชอบการอยู่คนเดียวคือนั่งตรงนี้นั่งทานอาหารตรงนี้ทีวีอยู่นู่น ทีวีอยู่นู่นอ่าก็คือดูทีวีไปด้วยได้ในตัวอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะแบบการทานข้าวก็จะ joy ขึ้นมาระดับหนึ่งเขายังไม่ติดมือจับแต่มันต้องมีมือจับในการดึงอ่าอันนี้ก็เป็น gadget ที่เราอุตส่าห์ไปเลือก แล้วก็เตรียมไว้ เอา มันมีอันเดียวเหรอ <laughs> เลือกเลือกไปสองอันไม่ใช่เหรอ มีอันเดียวจ้าอ่าเดี๋ยวเลือกไว้เป็นอุปกรณ์แบบว่าใส่อาหารอันนี้ตู้เตอร์เดี๋ยวเขาก็มา อ๋อหรือมันอยู่นี่อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า อ้าว <laughs> โอเคจำไม่ได้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจริงๆอ่ะมันจะมีพวกแบบที่แบบฝังแบบใต้ครัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไม่ค่อยๆทยอยติดพวกที่เป็นแบบอุปกรณ์ที่มันเปิดตู้แล้วมันก็จะออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันค่อยๆมาทยอยติดอันนี้ไม่น่ามีอะไรเธอเอาจริงๆนะเขาเก็บงานสวยอยู่นะหมายว่านี่นี่เขายังเก็บไม่เสร็จนะแต่ว่าที่บ้านเนี่ยใช้เป็นการที่คอมพิวเตอร์ตัดแผ่นอันเนี้ยมาเลยอะวัสดุปิดผิวอะมันฉาบมากับแผ่นแล้วอะเป็นวัสดุเดียวกันอะมันจะไม่เหมือนการที่เราทำไม้อัดมาหนึ่งอันปุ๊บแล้วเอาลามิเนตมาติดตรงนั้นมันจะแบบมีการเก็บขอบมีอะไรที่มันไม่สวยอะแต่พอมันเป็นแบบเนี้ยปุ๊บขอบมันจะเนียนอะมันจะไม่มีรอยต่ออะเพราะว่ามันฝังอยู่ในเนื้อไม้มาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เจ้านี้ทำได้ดีแล้วก็เป็นแบบจุดเด่นของเขาเออเดี๋ยวรอเขาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะโดยรวมแบบภาพภาพรวมอะรายละเอียดบ้านอะสวยดีเออครัวนี่ต่อเติมเพิ่มนะให้ครัวมันขยายใหญ่ขึ้นครัวกึ่งกึ่งไทยอะเพราะว่ามันจะปิดประตูตรงนั้นได้แล้วก็จะทำอาหารที่มีกลิ่นได้ดูดควันออกตรงนี้ได้เปิดหน้าต่างออกเปิดอะไรออกอย่างเงี้ยให้มันพอแบบเริ่มทำอาหารที่มันหนักขึ้นมาได้เพราะตรงนั้นมันจะทำไม่ได้นี่มีอันนี้ด้วย ตู้ไวน์ฉันเตรียมตู้ไวน์ไว้จ้ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฉันก็นั่งเถียงกับตัวเองว่าแต่ฉันไม่กินไม่กินไวน์และไม่มีเพื่อนแต่แต่บางคนต้องมาคุยงานที่นี่ไงเราก็ต้องคิดว่าบางอย่างแบบต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มถ้าเสิร์ฟแค่น้ำเปล่ามันอาจจะแบบว่า ไม่พอก็อาจจะต้องมีไวน์นิดนึงให้ดูอันเนี้ยอีนี่นี่คือหินอ่อนแท้ๆนะคือหินอ่อนเหมือนกันแล้วนี่หินอ่อนแท้ๆแต่เป็นหินอ่อนที่ทำระแนงแบบเนี้ยทำเป็นแบบลายแบบเนี้ยนี่เหมือนกันกับตรงนี้นี่ มันก็เอาจริงๆเวลาออกมามันก็สวยนะแต่อันนี้คือหนึ่งในปัญหาที่ทำให้บ้านช้าจ้ะเพราะว่ามันไม่ได้ทำได้ง่ายๆแล้วก็มันไม่ได้มีเจ้าที่ทำได้ได้ทุกเจ้าเจ้าที่ขายหินบางเจ้าไม่รับทำไปหาเจ้าเฉพาะที่เขาทำอันนี้ได้เรื่องหินอ่อนนะเธอจ๊ะฉันพูดเลยหินอ่อนอะฉันไปเลือกเองหนึ่งรอบฉันไม่ mention นะว่าฉันไปเลือกที่ไหนนะแต่เขาน่าจะจำฉันได้แต่ฉันไม่พูดว่าฉันไปเลือกที่ไหนฉันขออนุญาตไม่พูดถึงร้านหินนี้เลยฉันไปเลือกเองหนึ่งรอบฉันก็เลือกเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอะไรนะเราไม่จ่ายตังค์ แต่ไม่ส่งช่องทางจ่ายเงินมาให้ก็เลยกลายเป็นกรณีบอกว่าเราไม่จ่ายตังค์ก็เลยหินก็เลยหลุดไม่เป็นไรอาจจะเป็นความผิดพลาดของเราเสร็จปุ๊บเราไม่พร้อมไปเลือกใหม่แล้วไม่มีเวลางั้นส่งรูปหินมาให้เลยอันไหนมีเดี๋ยวเราจิ้มจากรูปมาแหละแล้วเอาอันนั้นจิ้มไปเลือกหินเวลาซื้อหินเขาต้องเลือก slab ต้องเลือกเป็น slab ไปว่าจะเอา slab ไหนอะไรเงี้ยก็เลือกไปปุ๊บผ่านไปสักประมาณสามวันจิ้มไปปุ๊บบอกว่าอ๋อหินที่เลือกไม่มีเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแบบ ไม่เอาอันที่มีให้กูเลือก แล้วเอาที่คือเอาอันที่ไม่มีให้กูเลือก ทำไมวะแป๊บนึงมันงงตอนนั้นมันงงในหัวมันงงยังไงวะแล้วทีนี้เราเรื่องหินมันก็เอิงเอยใดๆมานานแล้วอ่ะฉันก็เลยสรุปใจความว่า หินมาตรฐานอ่ะอย่างเงี้ยเป็นลายมาตรฐานอย่างเงี้ย มันจะมีลายมาตรฐานกับลาย book match ลายมาตรฐานอ่ะฉันโอเคเอาตามเนี้ยเอาให้มันจบส่วนลาย book match ที่อยู่ส่วนอื่นของบ้านโละจ้ะไม่เอาจ้ะ บ้านฉันก็เลยมีหินอ่อนอยู่แค่นี้แหละเพราะว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันขี้เกียจรอหินไม่งั้นบ้านฉันก็ไม่เสร็จอันนี้คือเรื่องจริงนิทานเอ่ยจริงๆอ่ะหินอ่ะจะมีในห้องนอนโอ้ยฉันกะไว้เลยว่าหินจะต้องมาเสริมพลังฉันเออเออแล้วฉันไปเลือกลาย book mat มาแล้วลายฉันเลือกเป็นฉันเลือกลายเป็นลูกศรชี้ขึ้นเพื่อให้ชีวิตมันพุ่งขึ้นอะไรเงี้ยแบบเพราะฉันเตรียมมาเต็มที่เลยแล้วฉันอุตส่าห์ไปหาหินจนได้ว่ามันมีลายชี้ขึ้นอย่างเงี้ยเป็น book mat แบบเป็นลายชี้ขึ้นอย่างเงี้ยเออ ไม่มีแล้วไม่เป็นไรอืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเสริมดวงอย่างอื่นไม่เป็นไร ไปชั้นสองจ้ะจริงๆชั้นสองนี่คือ เป็นชั้นที่ทุ่มเทสุดเพราะว่าตัวเองใช้ชีวิตอยู่มากที่สุดก็คือเป็นห้องนอนตัวเองเธอดูแล้วเธอห้ามตกใจนะจ๊ะและนี่คือห้องนอนที่สร้างมาปีครึ่งที่หินอ่อนหายไปเดี๋ยวหาวิธีเสริมฮวงจุ้ยด้วยวิธีอื่นนะฮะอ่ะอ่ะไปดูกันไป ดึง มันต้องติด stopper ใหม่เพราะว่าตอนนี้มันชนกระจก นะถ่ายรูปก่อนช่วง ทำไปบนไป ตายห่าแล้วทำไมมือถืออยู่ดีเข้าทวิตเตอร์กูไป retweet อะไรอีกปะเนี่ย <laughs> มัน
ลั่นเหรอ
ลั่นอีกแล้ว ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บเปิดประตูมาจะเจอ display ตรงนี้ก่อนเลยเป็นกระจกอันนี้ทำยากมากเลยนะเพราะว่าเป็นกระจกแบบไม่มี frame อันนี้ก็คือทางผู้ออกแบบแล้วก็ทางผู้รับเหมาเขาต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เหมือนทำไงก็ได้ให้มันเป็นกระจกที่มันสมบูรณ์แบบไม่มี frame แบบนี้เพราะว่าของข้างในมันจะดูสวยขึ้นมันไม่มีอะไรมาลกเกะกะสายตาขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวอันนี้พวกนี้มันยังไม่เสร็จดีเนาะให้ดูกระจกความหนากระจกจะเยอะมากเห็นไหมค่อนข้างปลอดภัย นี่เราก็จะเอาพวกแบบกระป๋องกระเป๋าอะไรของโชว์ของเราเนี่ยมาวางในนี้เดินเข้ามาผึ่งก็จะเห็นเลยแล้วก็ทางเข้าสุริยัน อันนี้เรียกสุริยันใช่สุริยันนี่คือทางเข้าสุริยันก็จะมีแบบมองเห็นเสื้อผ้าในฝั่งนี้ได้สมมุติว่ารีบๆจริงๆตรงนี้ก็เปิดรับเสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยตั้งแต่ตรงนี้อ่าจะแต่งตัวด้านนี้ก็ได้เพราะว่ามีกระจกตรงนี้ไว้แล้วก็เตรียมแบบเวลาของออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็เตรียมของเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเพราะเราคงไม่ไปเตรียมอะไรข้างล่างแล้วก็คือเตรียมตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็ลงไปเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนแบบนี่ชอบสไตล์นี้นี่ใช้ที่นอนที่เป็นแบบยก step ขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่นอนแบบวางติดพื้นอีกทีนึงแล้วก็ซื้อเป็นที่นอนแบบเหมือนพี่เจี๊ยบลาลนาจ้ะคือบ้านฉันนะจ๊ะผู้รับเหมาจ้ะกับพี่เจี๊ยบคนเดียวกันก็คือส่งต่อถ่ายทอดนะฮะแล้วก็ใช้อุปกรณ์คล้ายๆกันเตียงไฟฟ้าก็เอามาจากพี่เจี๊ยบที่เขาแบบว่าใช้แล้วแบบเอนนอนอะไรอย่างเงี้ยแบบปรับได้อะเตียงไฟฟ้าอัตโนมัติเออนั่นแหละเออนั่นแหละแบบให้มันแบบเอียงขึ้นได้เผื่อเราแบบเอนขึ้นมาแล้วดูทีวี อะไรอย่างเงี้ยก็จะนอนตรงนี้ได้แล้วนี่ก็กิ้งกิ้งตกพื้นก็ไม่เป็นไรก็สบายได้อยู่ตรงเนี้ยจริงๆนี่เป็นคนนั่งถ้าอยู่บนบนเตียงเท้ามันต้องสะอาดแล้วในห้องนอนก็จะนั่งทำงานตรงนี้ได้นี่เป็นคนนั่งแบบนั่งอย่างเงี้ยนั่งกับพื้นแล้วก็กิ้งขึ้นเตียงมันก็แบบสบายดีอะไรเงี้ยหรือแบบอันเนี้ยนั่งเล่นพักผ่อนก็อะไรอยู่ตรงนี้ไปอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้เนี่ยจุดที่เป็นหินอ่อนนะจ๊ะจริงๆนะเริ่มต้นเลยนะหินอ่อนต้องอยู่ตรงนี้ หินอ่อนจ้ะ จ้ะ ใช่บูนวมก็ได้ไม่เป็นไร
ก็นุ่มดีเนาะ
<laughs> บูเออก็นุ่มดีหัวไม่แตกอ่ะหัวไม่แตกอ่ะชนได้กระแทกได้หัวเคาะได้เอออ่ามีข้อดีของมันนะเอออันนี้เป็นจุดขั้นสุริยันจันทราอ่าซึ่งเราก็กะวางหินอ่อนไว้เหมือนกัน ตรงใช่ตรงนี้ต้องมีหินอ่อนอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งแผงอย่างเงี้ยใหญ่ๆสวยๆเลยปรากฏว่าไม่เอาอะไรทั้งแม่งอืมเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยววางทีวีปิดแทนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าสู่ทางจันทราเธอใครจะสร้างบ้านนะเธอต้องทำอันนี้นะเธอถอยไปใหม่เธอไปถอยใหม่ ใครจะสร้างบ้านนะแล้วแล้วห้องนอนเธอนะต้องเป็นทางอย่างนี้นะก็คือเดินมาอย่างนี้ฟึบแล้วก็ฟึบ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 แล้วก็อ้อมเข้าอย่างนี้นะ นี่คือสุริยันจันทรานะถ้าเธอไม่มีบ้านเธอไม่รวยนะจ๊ะหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่รวยนะจ๊ะเคล็ดลับเจ้าสัวเท่านั้น ความสามารถไม่เกี่ยวมันคือดวงคือจริงๆระบบบ้านเราจะเป็น home automation หมดเลยแล้วก็ควบคุมผ่านมือถือแล้วก็จะมีตัว master switch อ่ะกดทีเดียวแล้วก็แบบสั่งการเป็น scene เธอจ๊ะ ใครจะทำ home automation นะจ๊ะที่ฉันพูดมาทั้งหมดอะที่พูดมาทั้งหมดฉันทำได้หมดเลยนะแต่แค่ เธอดูด้วยว่าเขาทำให้เธอได้เมื่อไหร่จ้ะมันจะประสานโครงสร้างกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมียี่ห้อนู่นยี่ห้อนี้เอามาผูกกันกับแอปพลิเคชันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยากจ้ะซึ่งฉันก็ไม่ใช่หัวแบบ เทคโนโลยีขนาดนั้นถูกไหมฉันก็ไม่มีความรู้คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยฉันก็ต้องให้เขาทำให้แต่ถ้าเกิดเขาทำแล้วมันแบบมันมีการชะลอเกิดขึ้นมันก็จะเนี่ยแหละซึ่งฉันก็ลุ้นว่าผ้าม่านฉันจะต้องได้ติดเพราะว่าผ้าม่านที่นี่เป็นเป็นเป็นรางไฟฟ้าหมดเลยนะไม่ไม่นี่จะไม่ใช้มือไปชักลอกจ้ะเพราะว่าเหนื่อยจ้ะขี้เกียจเปิด <laughs> ปกติม่านก็จะสร้างเป็นระบบไว้ว่าอ่าเช้าต้องเปิดเย็นต้องปิดอะไรอย่างเงี้ยไฟใดๆต้องเปิดต้องปิดเองหรืออะไรเงี้ยจะเข้ามาบ้านประตูลงประตูรั้วซึ่งไอ้ระบบพวกนั้นทำหมดเลยนะครับเดี๋ยวตอนเสร็จอะคิดว่ามีแน่นอนนะแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จมันน่าจะเป็นระบบสุดท้ายที่เข้ามานะครับก็ขอให้ไม่มีอะไรอีกเนาะเออนั่นแหละอ่ะ walk in closet จ้ะประมาณนี้ก็โอเคนะนี่ก็ชอบ ไปต่อกันที่ชั้นสามเอ้ยไม่ใช่ชั้นสองมีอีกห้องนึงห้องนี้ทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าเป็นห้องเล่นเกมจ้ะฉันขอผ่อนคลายชีวิตฉันบ้างห้องนี้ เป็นห้องที่เอาไว้ผ่อนคลายสบายอารมณ์ซึ่งธีมจะเป็นห้องเดียวที่หลุดธีมจากทั้งบ้านไปหมดเลยจ้ะเธอฉันก็คือบอกผู้ออกแบบว่าเธอจ๊ะอิสรภาพเขาถามว่าหมอมีของสะสมอะไรไหมเออมีงานอดิเรกอะไรชอบทำไหมชอบเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยเห็นว่าอ๋อของสะสมฉันมีแต่เงินเออเขาก็ตอนแรกเขาจะสร้างห้องเป็นเงินแต่ฉันบอกเออมันจะเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยเออขอเป็นเป็นแนวแบบว่าวิทยาศาสตร์นาซาอะไรเงี้ยเออสุดท้ายฉันได้ Star Wars อ่ะมาซึ่งเฮ้ยแต่ฉันชอบนะมันดูแบบไม่เป็นตัวเองดีอ่ะนี่เออห้องนี้ นี่ เธอ นี่มันจะเป็นห้องเล่นเกมแล้วก็ห้องที่ทำไลฟ์ได้ต่อไปในอนาคตอ่ะเธอรอดูฉันจะมีไลฟ์นะต่อไปเออ
ตีเกมเหรอ
เออ stream เกมเออรอดูเลย
อาจจะทำให้เขาอยู่ประเทศไทยมากขึ้น
อ่าอาจจะเป็นความสุขแห่งใหม่ที่นี่จะไม่ออกจากบ้านไปไหนอยู่ในห้องนี้ก็ได้ซึ่งอันเนี้ยเห็นไหมว่าปกติที่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะกี่หลังต่อกี่หลังที่ผ่านมาอุ้ยเหมือนบ้านเยอะเลยเนาะเออบ้านที่ผ่านมาไม่เคยมีห้องที่เป็นไฟที่เป็นแบบตระกูลแบบ แอล อี ดี ที่เป็นเล่นสีเลยเพราะว่าไม่ชอบไฟ แอล อี ดี แบบสีสีเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ homey อ่ะวันนี้บ้านหลังเนี้ยตั้งใจทำห้องนี้ให้มันมีอะไรขึ้นมาแบบเป็นห้องอย่างเงี้ยเออเธอฉันชอบจ้ะเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้นเคยดีซึ่ง Star Wars ปะล่ะเธอหมุนนะ Star Wars ปะ
ลูลูนี่เป็นเหมือนแบบอวกาศปะ
เออ อวกาศอวกาศตรงนี้ปึ๊บเอา อ่ะ <laughs> ใจหายเลยนะเมื่อกี้แบบใจนึกกี้คือพังแล้วเหรอวะ <laughs> เออ เออไม่แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นจะเป็นอย่างนี้คือตรงนี้จะติดเป็นแผงทีวีที่เป็นอ๋อคุณอันนี้จะต้องซื้อเป็นรุ่น frameless รุ่นเป็นแบบเออ เอออันนี้จะต้องซื้อเป็นรุ่น frameless เออแต่ว่าขนาดน่าจะประมาณ ไม่รู้ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาถามคุณคีฟดูใช่เป็นรุ่น frameless มันจะเป็น background คือต้องเอารุ่นที่เป็นจอด้านไม่สะท้อนแสง
จอได้
ก็คือ frameless นั่นแหละเออเพื่อเพื่อเป็น background แล้วเสร็จปุ๊บเราจะนั่งมุมนี้ จอกล้องมันจะยิงไปอย่างนี้ได้มันจะทำไลฟ์ได้ทำ stream ได้แล้วตรงนี้จะวางโต๊ะคอมแบบที่เป็นโต๊ะแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะเออนี่ก็เลยไม่ให้เขาทำโต๊ะไว้เพราะว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเผื่อบางทีมันมันก็ยืนเล่นเออใช่มันต้องนั่งได้ยืนได้แล้วก็เล่นตรงนี้
แล้วก็ซื้อจอ
ใช่ฉันจะมีฉันจะมีจอทั้งหมดฉันจะมีคอมทั้งหมดสามเครื่องจ้ะตรงเนี้ยฉันจะวางคอมสามเครื่องก็คือ ไม่ MacBook หนึ่งไง
อ๋อโอเค
MacBook หนึ่งแล้วก็ พี ซี หนึ่งแล้วก็แต่ว่า พี ซี จะต้องมีสองจอถึงสามจอแล้วก็ MacBook อีกหนึ่งจอใช่ ป่ะเจอ <laughs> เดี๋ยวคอมเดี๋ยวมันไม่ไหว กล้องไม่ไหวกล้องร้อนเออป่ะ นี่มาอยู่ชั้นสามนะก็คือจะมีห้องพักผ่อนเล็กๆอีกหนึ่งห้องเผื่อแบบสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่อะแล้วแบบเรามีเพื่อนมามีแขกมาข้างล่างแล้วคุณพ่อแม่จะได้มีห้องพักผ่อนหรือหรือสันทนาการอะไรเบาๆข้างบนก็ติดทีวีได้อันเนี้ยไซส์เท่าไหร่ไม่รู้คุณจูน หกสิบห้ามั้งไม่รู้เหมือนกันไซส์เท่าไหร่ไม่รู้แต่ฝากถามไซส์แล้วก็ติดหนึ่งอันแล้วก็ต้องมีโซฟาตรงนี้อีกหนึ่งอันซึ่งยังไม่รู้ขนาดก็จะเป็นห้องแบบอ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณฤทธิ์รู้แล้วห้องนี้จะเป็นห้องที่เป็นโซฟาต้องเป็นโซฟา
ไอ้นี่ใช่ไหม
นอนได้โซฟาแบบนอนได้โซฟาที่พับมาเป็นเตียงได้ห้องเนี้ย
อันนี้ใช่ไหม
sofa bed เออเพราะว่าสุดท้ายแล้วห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องที่แบบปิดได้แต่ตอนนี้ยังยังไม่ทำให้มันเป็นทึบนี่มันจะก็จะเป็นห้องส่วนตัวได้ สมมุติว่านี่มีแบบแขกมาเกินอะไรเงี้ยก็มันจะมีห้องนอนแขกอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ห้องนี้ก็จะเผื่อแบบเอาไว้ให้คนนอนได้พี่ชายอะไรเงี้ยนอนได้อะไรเงี้ยนี่ อันนี้คือห้องแขกอีกอันนึงซึ่งอันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากอันนี้ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวก็วางเตียง วางเตียงวางทีวีก็จบอันนี้ซื้อเป็นเซตได้คุณจูนเซตทีวีอ่ะห้องเนี้ยเฮ้ยแขกเขาดูทีวีปะ
ดู
<laughs> อะไรนะ แขกเขาไม่ดูทีแขกเขาไม่ดูทีวีก็ได้คุณ
หรอ
แต่คุณที่จะเอาเตียงเล็กสองเตียงอันเนี้ยเพราะว่า
ก็ได้
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนชิดกัน
นึกว่าอยู่โรงแรม
เออ
two bedroom เฮ้ย two two bed
two bed ก็เวลาใครจะมาที่เนี่ยก็คือเลือกก่อนว่าจะเอาแบบ single bed หรือว่า double bed เออเลือกได้นะมีห้องพร้อมรองรับสุดท้ายอ่ะสุดท้ายเธอฉันจะจบแล้วฉันเจ็บคอแล้วตอนเนี้ย <laughs> งงมากกูอยู่บ้านคนเดียวกูตะโกนทำไมเอออันนี้คือห้องนอนคุณพ่อคุณแม่เป็นห้องสุดท้ายธีมมันก็จะ homey กว่านิดนึงนะครับสีก็จะแบบโทนแบบ earth earth นิดนึงอ่ะมานี่ น่ารักอยู่นะอันเนี้ยโปร่งโล่งสบายน่ารักนะฮะนี่ก็น่าจะแบบเป็นห้องนอนเฉยๆเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรวมกันที่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเออติดทีวีตรงนี้ผนังทีวีอันนี้ walk in closet เล็กๆเออเตียงใช่อันนี้ต้องเตียง
เตียงด้วยเนาะ เตียงที่นอน
หรือให้ปูนอนพื้นดีแต่เขาแบบชอบนอนแบบพื้นอะไรเงี้ยแบบ เสื่อผืนหมอนใบได้ feel อะไรเงี้ยเออ
พ่อแม่อยากมาอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิม เออพ่อบอกไม่ต้องมาหรอกจากร้อยเอ็ดอะ
เออเฮ้ยแต่แต่ห้องนี้มีจุดน่าสนใจคือตรงระเบียงนี้นี่คือสุดท้ายก็คือไคลแม็กซ์ของบ้านนี้นะครับก็คือเป็นมุมระเบียงที่ค่อนข้างเป็นระเบียงใหญ่นะซึ่งนี่ถือว่าก็โอเคแล้วนะครับแบบคุณพ่อป้าต้อมน่าจะชอบตรงนี้นะฮะเออเพราะว่าเป็นวิวแบบน่ะเห็นทั้งหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับแบบร่มรื่นแล้วก็ข้างหลังก็โปร่งเนี่ยมองไปนี่ข้างหลังก็โปร่งนะครับนี่นะฮะอ่าเนี่ยนี่ก็พามาดูบ้านนะทุกคนนะก็กำลังจะเสร็จแล้วคุณฤทธิ์อ่ะกะว่าเดือนนี้ต้องได้เข้าอยู่แบบจริงๆเพราะว่าถ้าไม่เข้าอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้เข้าอยู่เดือนนี้นะอาจจะนิดนึงแล้วแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรตอนนี้คือว่าโอเคเพราะว่ารับวันเกิดพอดีไงถ้าเกิดได้อยู่บ้านตอนแบบวันเกิดตัวเองพอดีมันเหมือนแบบของขวัญชิ้นใหญ่อะได้ได้เข้าอยู่สักทีในเดือนนี้ก็ขอให้มัน คือตอนนี้ขอให้มันเสร็จอะ <laughs> ขอให้มันเสร็จจ้ะเออขอให้มันเสร็จแล้วก็ได้อยู่แล้วก็คงจะ happy ได้เพราะว่าตอนนี้ไปอยู่คอนโดพี่เอกกี้จ้ะที่ที่ขอเขาอยู่จ้ะทุกวันนี้ <laughs> เช่าเขาอยู่เช่าเขาอยู่จ้ะเออซึ่งซึ่งนั่นแหละก็ที่มันก็จะแบบไม่ไม่ได้กว้างขวางมากสักเท่าไหร่แล้วเงี้ยถ้าเกิดได้มาอยู่บ้านก็น่าจะมีชีวิตชีวามากขึ้นคุณพ่อคุณแม่นางก็จะมาหาได้นางก็จะไม่อึดอัดที่แบบไปอยู่แต่คอนโดสูงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นกำลังใจให้ด้วยให้ด้วยกันละกันเนาะช่วงสักกลางเดือนเธอก็ถ้าเกิดเธอไม่เห็นคลิปเธอก็ตามนะจ๊ะเออ <laughs> เออเธอก็ตามตามฉันหน่อยว่าทำไมบ้านไม่เสร็จนะจ๊ะวันนี้ก็พาดูเท่านี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับทุกคนนะก็มาลุ้นกันว่า บ้านแบบเสร็จสมบูรณ์นะจะได้ถ่ายทำเมื่อไหร่จะถ่ายทีนึงก็คือเสร็จสมบูรณ์เลยเนาะ home tour ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะอ่ะโอเคพร้อมรับสปอนเซอร์อื่นๆอ่าเผื่อมีใครยังแบบสนใจจะมาเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ช่องแบบ เนาะเยอะอยู่นะทุกคนตอนนี้คนแย่งกันเลยนะอุปกรณ์ไฟฟ้าตอนนี้นี่แย่งกันเข้าหมดเลยเรานี่เราเลือกรับนะทุกวันนี้
อ๋อ
เออเลือก
อ๋อเราเป็นคนเลือก
เราเลือกเยอะก็คืออันไหนที่แบบว่าไม่ผ่านมาตรฐานเราไม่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 เอาเข้าบ้าน
ที่เห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพราะเราเลือกเยอะ
เพราะเราเลือกเยอะ ไม่ใช่ไม่มีสปอนเซอร์แต่เราเลือกเยอะอ่า
สบาย สบายใจ
อ่าโอเคเจอกันจ้ะไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ